สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมนะครับเราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกเฟรนช์คลับฝรั่งเศสคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับแรง DFB โพคาเยอรมันคู่ระหว่างอาร์เมเนียบิเลเฟลกับสตุตการ์ดลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับเรอัลโซเซดัดใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่มที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววียังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่เกมเฟรนช์คัพรอบชิงชนะเลิศในเวลาตี 2ครับเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับแรงด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน5เกมหลังสุดนะครับเป็นเปเชครับที่เอาชนะไปได้1ครั้งส่วนอีก4ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ4แพ้1โดยชนะโอแซ 3-1 ชนะมงปลีเย่ 4-1 ชนะอาร์เซนอล 2-1 แพ้สตาร์บุก 1-2 และชนะอาร์เซนอล 1-0 ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ลีกเอิงในฤดูกาลนี้ยังเหลืออีก2ถ้วยให้ไล่ล่าโดยหลังจากนี้มีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลานนัดชิงชนะเลิศรออยู่ในช่วงปลายเดือนสภาพทีมจะขาดแค่เพสแนนคิมแพมเป้เซนเตอร์ที่เจ็บเท้าแต่ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือหลุยเอนริเก้มีตัวเลือกให้ใช้งานเต็มมือคาดว่านายใหญ่ชาวสเปนน่าจะจัดผู้เล่นชุดใหญ่พอสมควรอุสมานเดเบเล่ดาวซันโวและนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเอิงฤดูกาลนี้พร้อมนำทัพขนาบข้างด้วยควินซ่าคาวาลัสเคเรียและบาสเล่บาโคลาฟอร์ม5นัดหลังสุดของแรงชนะ1เสมอ1แพ้3โดยแพ้หลิว 1-2 แพ้แซงเอเตียง 0-2 แพ้นิส 0-1 เสมอมงปลีเย่ 0-0 และชนะตูลุส 1-0 แรงจบฤดูกาลปกติด้วยอันดับที่ 16 ต้องเล่นเกมเพลย์ออฟหนีตกชั้นกับเมสที่อันดับ 3 จากลีกเดอร์ทั้งก่อนและหลังนัดชิงชนะเลิศเฟรนช์คัพเกมนี้สภาพทีมจะขาดโมฮัมเหม็ดดารามีและเรดาคาดาที่เจ็บหัวเข่าทั้งคู่ช่วยลงสนามแต่ที่เหลือทีมก็ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมพร้อมลงเล่นแบบ full team คาดว่ากุนซือซองบ้าดิยาวาร่าจะเน้นปลอดภัยเอาไว้ก่อนในระบบ 5-4-1 หน้าเป้าจะเป็นชอดานซีบาโชโดยมีปีกพันสมุไรเคนโตะนากามูระดาวซันโวประจำทีมพร้อมเป็นทีเด็ดในแนวรุกทัศนะ PSG ลุ้นดับเบิลแชมป์ภายในประเทศศักยภาพเหนือกว่าอยู่แล้วแม้มีนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่อย่างไรก็ตามแรงมีโปรแกรมหนักกว่าด้วยการเล่นเกมเพลย์ออฟหนีตกชั้นทั้งก่อนและหลังเกมนี้ดูแล้วเน้นอยู่รอดในลีกเอาไว้ก่อนเกมนี้เล่นตามสภาพครับและก็ไม่น่าต้านยักษ์ใหญ่ของประเทศไหวลุ้น PSG ยิงขาด3เม็ดฟันธงต่อปารีสแซงต์แชร์แมงดุดัน 3-0 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับแรง คู่ที่ 2 ครับเป็นเกม DFB โพคานัดชิงชนะเลิศในเวลาตี 1เกมระหว่างอาร์เมเนียบิเลเฟลกับสตุตการ์ดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สตุตการ์ดต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมา 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เมเนียบิเลเฟลชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะวันดอฟมานไฮ 1-0 ชนะอุนเตอร์ฮักกิ้ง 2-1 เสมอดินาโม เดสเดน 1-1 ชนะอิงโกสตัด 3-0 และชนะฮันซารอสต็อก 4-0 อาร์เมเนียบิเลเฟลล้มยักษ์อย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนแชมป์เก่า 2-1 ในรอบที่แล้วผ่านเข้าชิงชนะเลิศเดฟเวโพคาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร และเป็นทีมจากลีกา 3 ทีมที่ 4 ที่ทำได้ พร้อมลุ้นเป็นทีมแรกจากลีกา 3 ที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จด้วยกุนซือมิเชล คาเนียสเตรียมจัดผู้เล่นชุดแกร่งลงสนามภายใต้ระบบ 4-1-4-1 โดยจะมีโยเอล โกดอฟสกี้รับบทหน้าเป้า โดยมีมาริอุสเวิร์ดกับโนอาซาเรนเรน บาซี่ลากเหลือยริมเส้นตรงกลางวาง มาเอล คาบอสกัปตันทีมกับแซมชาร็อกคุมเกมด้วยกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสตุตการ์ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะแอร์เบไลซิก 3-2 ชนะเอาส์บวก 4-0 ชนะซังเปาลี 1-0 แพ้ไฮเดนไฮม์ 0-1 และเสมออูนิโอนเบอร์ลิน 4-4 ม้าขาวผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศหลังทุบแอร์เบไลซิก 3-1 ในรอบที่ผ่านมาเข้าชิงถ้วยเดเบโพคาเป็นครั้งที่ 7 และลุ้นแชมป์สมัยที่ 4 ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1997 สภาพความพร้อมของทีมเกมนี้จะไม่มีโทมัส นาตี ลูคาไรมุน โทเบียส ตีเลอร์ อาลีชาเซ่ เลโอนิดัส ชแตจิอู เอลบิลัส ตูเร่ และดาน อาเซล ซากาดูที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือเซบาสเตียน เออร์เนส เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 แดน่าจะวาง นิก วัวเทมาเดปักหลักหน้าเป้า ขณะที่ยามี่ เลเวลิง เดนิส อุนดาฟ และคริสเฟอริสปั้นเกมสนับสนุน ทัศนะอาร์เมเนีย มิเลเฟล สร้างเซอร์ไพรส์ล้มยักษ์โดยเฉพาะในรอบที่ผ่านมาที่คว่ำเลเวอร์คูเซนสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพในทีมอย่างไรก็ตามเกมนี้เล่นสนามกลางสตุตการ์ดยังดูเหนือกว่าด้วยขุมกำลังและศักยภาพนัดนี้ม้าขาวเน้นสุดๆน่าปิดเกมได้ใน 90 นาทีและลุ้นยิงขาด 2 เม็ดได้ไม่ยากด้วยครับฟันธงต่อสตุตการ์ดสิวนิ่ม 3-1 คู่ที่ 3 เป็นเกมลาลิกาสเปนในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีครับเกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเรอัลโซเซดัดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะเซบีย่า 2-0 ชนะมายอร์กา 2-1 แพ้บาร์เซโลนา 3-4 ชนะเซลตาบิโก้ 3-2 และแพ้บาร์เซโลนา 2-3 ราชันชุดขาวปิดฤดูกาลด้วยมือเปล่าและเตรียมเล่นเกมนี้เป็นนัดสุดท้ายในยุคของคาร์โล อาเชลติก่อนเปลี่ยนผ่านสู่การทำทีมของชาบี้ อลองโซที่เตรียมประเดิมคุมทีมในรายการสโมสรโลกกลางเดือนหน้าสภาพทีมมีปัญหาเพิ่มเติมจูดเบลลิงแฮมที่ทำประตูได้ในเกมล่าสุดนั้นติดโทษแบนเช่นเดียวกันกับอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ที่นอกเหนือจากติดโทษแบนแล้วยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนชวดลงสนามต่อจากโรดริโก ดาวิด อาลาบา เอดูอาโด กาวามิงกา และแฟกรอง เมนดี้ที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บส่วนเอนดริก ไบอิมดีอาส มาโก อาเซซิโอ และเวนิซิอุส จูเนียร์ก็ต้องเช็คความฟิตคาดว่าอันเช่จะหมุนเวียนขุมกำลังไม่น้อยโดยเฉพาะแนวรับกลุ่มสำรองอย่างอังเดลูนิน คาโกโบ รามอน เชซุส บาเยโค และฟานกาเซียมีโอกาสออกสตาร์ททั้งหมดส่วนแดนกลางดานิเอล เซบาโยสจับคู่กับออเรเลียน ซูอาเมนนี่ตัวปั้นเกมรุกจะส่งเฟเรดิโก วันเวเด อันดากูแลและลูก้าโมดิสปั้นเกมสนับสนุนคิริยัน เอ็มบัปเป้ที่เตรียมคว้าดาวซัลโวของลีกด้วยผลงาน 29 ประตู ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลโซเซดัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยชนะจีโรนา 3-2 แพ้เซลตาบิโก้ 0-1 แพ้แอตเลติโกมาดริด 0-4 เสมอแอตเลติกบิลเบา 0-0 และแพ้อาลาเบส 0-1 เรอัลโซเซดัดชนะจีโรนา 3-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่อันดับที่ 11 ของตารางไม่มีลุ้นอะไรแล้ว นัดนี้เป็นเกมสั่งลาอิมานอล อักกัวซิลกุนซือที่อยู่กับสโมสรมาร่วมทศวรรษซึ่งจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สภาพทีมจะขาดอองรีออคาสันที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ขณะที่เชรันโดเบเกอร์และนายเยฟอาเกิร์สต้องประเมินความฟิตแต่ทีมก็จะได้ไอเอ็นมุนยอสพ้นโทษแบนกลับมาคาดว่าเกมนี้อักวาซิลจะใช้ระบบ 4-3-3 เข้าสู้แดนหน้าวางมิเกลโอยาซาบานยืนหัวหอกโดยมีทาเคฟุสะคูโบกับอันเดรบาเรเนเซียขนาบข้างแดนกลางมาตินซูบิเมนดี้ที่ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลคุมเกมร่วมกับบาอิสเมนเดสและปาโบมาริน ทัศนะทั้งสองทีมต่างเล่นเกมนี้ทิ้งทวนผู้จัดการทีมของตนเองเรอัลมาดริดมีปัญหาตัวเจ็บเยอะอย่างไรก็ตามขุมกำลังที่เหลือยังจัดจ้านโดยเฉพาะแนวรุกที่คิริยันเอ็มบัปเป้ยิงกระจายอย่างต่อเนื่องขณะที่เรอัลโซเซดัดมาเยือนแบบไว้ลายผู้เล่นไม่ธรรมดาแต่คุณภาพก็ยังเป็นรองชัดราชันส่งท้ายในบ้านหน้าคว้าชัยไม่ยากลุ้นยิงขาด2เม็ดได้เลยฟันธงต่อเรอัลมาดริดถลุง 3-1 อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ